สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแรปเซเว่นกัน
อืม
ตื้อดึง ตื้อดึง เซเว่น เซเว่น มีของดีอะไรก็ดี เซเว่น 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 มีอะไรมากมาย เซเว่น เซเว่น ซาลาเปา ขาวขาว เซเว่น เซเว่น มาแล้วก็เปิด24 ชั่วโมง ตื้อดึง ตื้อดึง รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ตื้อดึง ตื้อดึง เซเว่น เซเว่น ของดีมากมาย เซเว่น เซเว่น ไอ้ยะฮัดฮัดฮัดช่วย ถ้าอยากจะกินของดี อยากฟังเพลงดีๆ หิวเมื่อไรก็แวะมาที่เซเว่น เซเว่น ฮัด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 ชี ตุ่ม เซเว่น เซเว่น ไม่มีพลังงานอะไร เซเว่น เซเว่น ริวไม่ยุ่งเขาไม่ใส่ใจ เซเว่น เซเว่น เฮ้ยชี หิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่น เซเว่น มี big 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 ฮอทดอก เซเว่น เซเว่น มี big big บึ้มซาลาเปา เซเว่น เซเว่น มีอะไรก็เชิญเหยียบก้าวเข้าไปในเซเว่น เซเว่น ปื้อบึง ปื้อบึง เฮ้ย เฮ้ยชุย ตุ่ม ปีปอง ปีปอง เซเว่น เซเว่น อร่อย อร่อย เซเว่น เซเว่น มันกินไม่ได้ เซเว่น เซเว่น ต้องกินของในเซเว่น เซเว่น เซเว่น ของขายไม่ฟรี เซเว่น เซเว่น ของขายยังไงก็ไม่ฟรี เซเว่น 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 ต้องซื้อนะสิ เซเว่น เซเว่น ถ้าขายฟรี มันก็เจ๊งนะสิ ฮัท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 ชุย พอแล้ว พอแล้ว อย่าแรปอีกเลย พอแล้ว พอแล้ว อย่าแรปอีกเลย เดี๋ยวมันจะไปไกลเกินเลย ฮัทชุย ฮัทชุย ปีปอง ปีปอง ตื้อดื้อดื้อดึง หิวเมื่อไรก็แวะมา เซเว่นอีเลฟเว่น ฮัทชี ชา ยิปปี้